สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่สั่งซื้อในส่วนของตัวซิมเทพนะครับผมแล้วสงสัยไหมครับผมในส่วนของตัวความเร็วที่เขียนว่าเมกะบิต per sec เนี่ยในส่วนของความเร็วสี่เมกหกเมกสิบห้าเมกยี่สิบเมกสามสิบเมกเองก็ตามนะครับหกเมกะบิต per sec นะครับความหมายนะครับก็แปลไปเลยนะเปรียบเสมือนถนนหกเลนเพื่อนๆถนนหกเลนนะเพื่อนๆดูเหมือนใหญ่นะแต่ถ้าเกิดรถเยอะๆมีติดครับในส่วนของตัวความเร็วสิบห้าเมกะบิต per sec เนี่ยก็เปรียบเสมือนถนนสิบห้าเลนครับก็คูณไปเลยนะครับรถก็จะ flow กว่าครับสมมติรถร้อยคันเนี่ยวิ่งหกเลนนะครับก็จะอาจจะมีติดขัดเป็นบางช่วงแต่ถ้าเกิดในส่วนของตัวถนนสิบห้าเลนคือสิบห้าเมกะบิต per sec นั่นเองครับก็จะทำให้รถ flow ขึ้นนะครับร้อย คันเนี่ยก็จะวิ่งแบบฉิวเลยครับปื๊ดปื๊ดเลยนะครับเปรียบเสมือนเราใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับที่ลื่นไหลและรวดเร็ว